โอเค ผมก็จะมาต่อจาก Doom Mode อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังเล่น save ใหม่เหมือนเดิม save พังอีกแล้ว แต่ผมก็แก้มาแล้วล่ะ แต่ขอเล่นใหม่เลยแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่เล่นนะครับ ไอ้ tutorial เนี่ย ผมจะข้ามมาเลยนะ อันนี้ผมเปิด Doom Mode แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะขอ speedrun เลยแล้วกัน วิ่งเพื่อวิ่งมาเก็บดาบตรงนี้ เราอัพห้าเหมือนเดิม เดี๋ยวผมใส่ดาบแล้วก็เปลี่ยน skill แป๊บหนึ่งนะครับ หมดแล้ว เฮ้ย เอา มันหลบผมได้เฉยเว้ยหนูพวกเนี้ย ปึ๊บ อือฮึ เก็บจดหมายแล้วก็ของตัวนี้ด้วยนะครับ หมดละ โอเค ส่ง quest เลย เฮ้ย เอาเดินผิด โอ้ ดีนะไม่โดน bandit ดักทาง มาลุ้นของกัน
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
โอ้ได้เยี่ยวมา what the fuck กูได้ขวดเยี่ยว what the fuck <laughs> ไม่จะหาไปไหนวะเนี่ย เชียนี่ตีแม่งแล้วกัน หมันไส้ โอ้แล้วโดนดักอีก ออกได้ไหม ไม่ได้ เยี่ยมเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อุ้ยโอ้ย เกือบกูแตก เฮ้ย อย่านะ โอ้ เกือบเรา เกือบตายครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มาเกิดแบบนี้ได้ไงเรา
อือหือ เมื่อกี้ก็เกือบตายแล้วก็ยังแบบมาดักกูอีก โอเค อย่างน้อยเราก็รอด เดี๋ยวผมไปรีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนมันจะค่ำแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้โน อาหารเราหมด อาหารเราหมดแล้วเราเป็นไข้ด้วย โอ้ แย่ละ แย่นะครับ ท่านผู้ชม ผมต้องกินยาสีฟ้าป่ะ ไม่งั้นมัน มันจะยาก หายคลายละตอนนี้โอเค เดี๋ยวผมอาบน้ำแป๊บ โอเค ทำ quest กันเลย โอ้ รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ ไม่ ไม่ดีเลยอะ เป็นไข้ทีเดียวคืออารมณ์หายเลย แต่ก็ยังกู๊ดมูดอยู่ ตรงนี้ผมอัพ skill แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ดี ผมไม่แนะนำให้อัพอันนี้นะครับ มันรู้สึกว่าถ้าเราอารมณ์ดีมัน มันจะลด damage เรา โอเค อัพที่สอง อันนี้เราก็ย่องมาเหมือนเดิม แล้วก็กับดักข้างหน้าเรา อือฮึ อยากทำฉาก ซี จี มากเลยอะ แต่ผมเล่นใน Doom Mode นี่สิ คือถ้าเราทำนะมันเราจะไม่แบบสามารถย้อนกลับได้ด้วยเงี้ย ผมต้องเลือกข้อที่ดีที่สุดว่ะ อุ้ย ผมโดนลูกหลง ไอ้เช่นนี่มันตีผม โอ๊ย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  รอนี้ อันนี้ก็ตามมา นี่อันนี้แล้วกัน ไว้โจมตี ส่วนอันนี้มัน มันต้องแทง มานี้ เฮ้ย มานี่สิเพื่อน โห เยี่ยม รอตรงนี้ ไม่ใช่ ปิดประตูด้วย เข้ามาสิน้อง โอ้โห ผมเร็วไปว่ะ
มึงอยากโดนกูซี่ด่าใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย เข้ามาดิ กลัวหรือเปล่าน้องเข้ามา เอาแล้วเพื่อนไม่ตีมันเหรอเพื่อน เพื่อนเรายืนทำไมเนี่ยเอา เอาแล้วเพื่อนไม่ช่วยเราเลยโอ้โห อะไรวะเพื่อนเอาดูดิเพื่อนคือแบบยืนแบบชิลจัดเลยอะ <laughs> หรือมันไม่เห็นวะ ผมต้องให้มันแทงไปก่อนเพราะว่าไอ้นี่มันค่อนข้างถึก ฮัลโหล โอ้กว่าจะตีให้กูอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าไปแทงที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ใช้ skill นี้แป๊บนึง ไม่งั้นเดี๋ยวตัวผู้หญิงตายขึ้นมานี่มันจะยาก เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยเก้าสิบโอเคยังดีอยู่ เอาตรงนี้ มานี่มานี่ รอมาเข้ามา เยี่ยม อาหารหมดยังเนี่ยเหลือกูซุปอยู่สองอัน น่าจะช่วยได้อยู่ โอ้ย ไม่สตันให้กูด้วย เข้ามาดิน้องเข้ามาดิ เอา เยี่ยม เฮ้ยเพื่อนเราจะตายเฮ้ย แย่ละ งั้นรอตรงนี้ เหลือตัวเดียว งั้นตามมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราตรงนี้ เดี๋ยวผมลาก เดี๋ยวผมขอแบบ stealth มันแป๊บนึง นี่ไงล่ะ โอเค ตามมาเลยครับ เฮ้ย อย่าไปตีมันนะเพื่อน เอามาดิ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า เฮ้ย มานี่ มานี่ โอเค รอดจนได้ เวนเอ้ย เกือบ เกือบตายแล้วไง โอ้เย่ ในที่สุดแล้วก็สามารถผ่าน quest นี้ได้สักที แล้วผมก็จะนอนที่นี่สัก หนึ่งคืนแล้วกัน โอเค โอ้โห เกือบตาย นี่เราบาดเจ็บที่หัวอีกแล้ววะเนี่ย แล้วก็นอนครับ เราต้องคลานเอาเลยทีเดียว โอ้เย่เช้า เช้าวันใหม่ที่สดใส เราก็ team up เลยแล้วกัน เอาตอนนี้เรายัง team up อยู่ใช่ปะ ทำไมมัน มันเป็น disband อะ น่าจะทีมอยู่ quest ต่อไปก็ เออ อืม เอาไหนดีนะ อันนี้ก็ล่ากอบลิน ล่ากอบลินผม ผมไปจ้าง ผมไปทีมกับแบบ ไอ้ Goblin Slayer ดีกว่าวะ อันนี้ก็ค่อนข้างยาก เราต้องมีดาบที่ค่อนข้างดีกว่านี้ แล้วก็ stat ที่ค่อนข้างดีกว่านี้ งั้นจะไป อืม เอานี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น quest ที่ง่ายสุดละ อ๋อ นี่ไง ออกร้านปุ๊บคือแบบ เรามาเก็บ dragon wheat กัน เฮ้ย หมูป่า เฮ้ย เราไม่สู้กับมันดีกว่า ไอหมูป่านี่แม่งค่อนข้างถึกเลยนะครับ เดี๋ยวผมได้อาวุธที่ดีกว่านี้ก่อนค่อยสู้กันมันแล้วกัน แต่ผมอยากได้เนื้อว่ะ เอาไงดีวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเอาเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้เนื้อว่ะ เฮ้ย นี่ไงนะน้อง โอ้ย เอาเอาโดนดักเฮ้ย เยี่ยม เอาเอาเยี่ยม โอ้โห เนื้อคือได้มาเยอะมาก ทีนี้เราก็มีอาหารใช้แบบเยอะละ เก็บดราก้อนวิทแล้วก็ไปกันดีกว่า โอ้ สองอัน น่าจะหมดละ ผมน่าจะต้องรอให้มันเช้าก่อนอ่ะ ผมว่าผม เพราะว่าผมต้องไปส่งไอ้ไอ้กับไอ้เอลิสนะครับ ผมต้องไปที่ร้านมันใช่ปะนี่ไง แล้วเราไม่ได้อะไรเลยเหรอ หรือผมหรือเราต้องไปรับ อ่า อยู่ที่ quest อ่า ใช่ นึกว่าแบบผมจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ ตัวเราสกปรกอีกแล้ว โอ้โห ได้มาสองเหรียญ ได้ small copper มา โอ้โห โคตรไม่คุ้มเลย แต่ก็แลกกับเนื้อก็ถือว่าคุ้มละ เอ่อ อันนี้ผมจะเอาไปสายไหนดีวะ ผม ผมจะไปสายแบบ สายกายภาพดีกว่าวะ เอาอันนี้ไปสักสองแล้วก็ อันนี้ อันนี้สักสอง น่าจะดีที่สุดละ โอเค อี พี นี้ผมว่าผมพอเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี สองครับ บ๊ายบาย